ลุยสวน
เอาเซฟลุยสวน
แปะสะ ปลาหนึ่งมะนาวเผา
ได้แล้วหนึ่งแมตช์
เฮ้ยทุกคนมึงรู้หรอ
ว้าย นี่ตัวเลยเอาหุติกรรมให้กูเด้อ นี่คือกุ้งเต้น อะไรนะไม่ขำ
ว้า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิว42
ช่องเซฟสตอรี่ครับผม
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ไปกินข้าว
กินข้าวที่ไหน
อยู่หาดกูเดือว่าสั่น ไปไกลแห้ง
กินไก่ค่ะ
อ๋อสัตว์
เอาขับรถดีๆพากูถือกล่องให้โอ้ยนอนมึงจะไปเผยแผ่ได้ดิมึงจะบริยานคนบุหรี่อยู่
ครับตอนนี้ก็ถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมสิพามากินมกนี่มกเห็นอยู่ปะ
ยังบู เฮ้ยบอกเลี้ยว มึงกับมกคือกันล่ะ หำกูใหญ่ที่ล่ะขาบอกหำใหญ่
กูเสียมึงไปแกงในยูทูบ
ข้าวแย่ง
ผักกะแยง
วาสั้น
อีหยังผักขะแยง
นี่อยากกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนไหมกินไหม
เอาโหลดเอาโหลด
กินไหม
ถ้าทะเลรวมละทะเลก็
ไม่เชียวทะเล
เออทะเลดีกว่ามั้ง
อ่ะทะเลก็ได้
มาทะเลแล้วหนึ่ง
มันราคาเดียวกัน
แมน
เออ
ปลาคัง
ต้มยำ
กุ้งเต้นนะมึงกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เต้นอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่กุ้งเต้น
กุ้งเต้นสุดล่างสุดเลยจ้ะ
โอ้พี่เอาสักอ่านสอง
เอาโหลด
เอา
เออ
เอาปลาดีกว่า
เอาไหนหมูย่าง
เนี่ย
เอาปลา
เอาปลาเดียวเส้นบวมเลยไปเลย
ดีกว่า เอาเผาเกลือหรือส่งเครื่อง
เดี๋ยวบ่มีหลัก
ปลาหลาพริกบอกปลาลุยสวน
ปลาลาพิมพ์หลักชุดสูงไม่สวย
บอลุยสวนมันสิถอด
ปลาลุยสวน
เอาเซฟลุยสวน
แปะสะ ปลาหนึ่งมะนาวเผา
ได้แล้วหนึ่งแมตช์
เราเผาเกลือก็ได้
เกลือ
ไม่อีก เอ็นไก่เอ็นแปดเอาอยู่บ่
หนึ่ง สองสาม
ยี่
โอ้ยบอกกับบ่มวน
กูว่าตัด
เอาคือสิบ่ตัด
ออก
บ่สิเอาตัดออก
ต้มยำมาสดเลย
อะไรนะ
เอาไปโหลด เดี๋ยวเสียวิวตัวเป็นคนใจ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เสียวิวมาเดี๋ยวเป็นคนใจนี่
กุ้งเต้นเอาแล้วสอง
ใจเย็นนะหนู
เสียวิวเป็นคนใจนอนหรอ
ใจเย็น
แมน
ว่าสั่น
เอาเอ็นไก่ทอดไหม
อืม
เอา
เอาไหมนะ
เอ็นข้อไก่ทอดนอนหนึ่ง
เอาโหลดบอเอาเอ็นอื่นอะไรจะบอกเราไม่มีเอ็นอื่นบอ
บ่มี
บ่มีแล้ว
เอาเอ็นอุ่นๆ
เอ็นอะไร
เอ็นอุ่นๆ
นี่นะจ๊ะเอาแค่นี้บอก
เออแค่นั้นแหละ
เอาน้ำไง
น้ำนี่ดิ เจ้าอย่างเจ้าเบียร์บอกอุ้ยจะสาวหักสู
บ้าขโมยกิน
โอ้จะสาวแล้ว
ถอนแล้วเนาะ
เบิ่งสุดแน่ค่ะ
เอาเอ็มลอยเอาเอ็มลอย
ล่าสุดเดียวอยู่
เอามาถอนแล้วเนาะ
20กันไปค่ะแต่ว่า20บ่ให้สั่งค่ะ
จะ 21ละค่ะ
โอ้ยเยียบเอียดกันเขาก็เว้นราคาที่นี่
21 ละ 21 เกินแล้วค่ะ ปี3แล้ว
จีจบละ
อุ้ย
เอาอยู่บ่
ค่ะ
แสดงว่านาเขาวันเถ่าได้สู
แสดงว่าเขายังเด็กเดียว
เอ้ย ดาวมาด้านดาว
18ค่ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆด้วย
ไม่หน้าเราแบบอายุ15อะไรอย่างเงี้ย
สิบหายยังสัก18ก็พอแล้ว
สั่งอีกแล้วปัญหาอ่อนกันทุกคนสั่งอีก
ปลานิลเผาเกลือ เอ็นไก่ทอด ยำรวมกุ้งหมึกกุ้งเต้น2ตำลาว2ข้าวสวย2เนาะต้มยำรวมกุ้งหมึก1ออเดอร์ที่ถูกต้องเนาะ
ค่ะ
ตัวแล้วว่าไงนะ
ไม่ขำ ไม่ขำ
ต้องแหวกขาเยอะกว่านี้
อุ้ยมีอย่างเนี้ยครับ โอ้ มีอันนี้พอ
อุ้ย มีอะไรบ้างวะ
ข้างล่างนี่เป็นผลไม้นะครับ
อุ้ยหัวดำดึงอีกแล้ว
อุ้ยอยากกินไข่นกกระทา
ไข่นก20 บาท
กินไข่ปูไหม
อุ้ยไม่อุ้ย
แล้วอันนี้ล่ะครับนี่
สมโอ30
โอ้ยไปแต่คน
สตรอเบอรี่เท่าไหร่คะแม่
30
ไม่กินป่ะ
สตรอเบอรี่
เอา
สตรอเบอรี่หนึ่งค่ะแม่
ครับ
กุ้งไหมมึง ปูกินกินอ้วนกินปูหรือกินกุ้ง
ปูก็อร่อยนะปูก็อร่อย
เจ้าบาทเจ้าบาท
ขอแจวน้ำด้วยครับ
จ้ะจ้ะได้ไหม
อันนี้เจ้าบาทแม่
กระปู40 บาท
เอาไหม
กินได้บ่
เอาก็กินได้แล้วแห้งแซ่บแห้งมัน
กุ้งเอาอยู่บ่จ้ะ
กุ้งเอาอยู่บ่
กุ้งก็บาท
กุ้งขาวหรือกุ้งขาวน้อยบ่
ว้าวน่ากินมากเลยทุกคน
กุ้งแม่น้ำเอาอยู่บ่
บอกกูพอแล้ว
บ่จะเอาแต่กระปูไปเจ้าบาทจ้ะแม่
มึงแกงกูแล้วแหละว่าเนี่ย
เอารีวิวกระปูหน่อย
กินได้กินได้เบิร์ดอะไร
มันกล้ามใหญ่มากเลยนะคนเนี่ยเราเข้าตรงบนให้เบิ้งตัวกันกล้ามแบบ
อะไรชอบกล้ามใหญ่ๆเหรอ อะไร
โอ้ยเจ็บแขว
ปูหรือเปล่า
เออกล้ามปู
เจ้าบาทจ้ะแม่
โอ้
ทั้งหมดเท่าไหร่
120จ่ายไปเชียร์
เพื่อจะก่อน
สรุปก็คือจ่ายไป อย่านะสู
เอา เอาไป
อาหารก็มาแล้ว
กุ้งเต้นไงกุ้งเต้นถ้าต่อเขาเยา
ไม่
มันแบบต้องให้ inner มากุ้งเต้น
อุ้ย
เราดูกุ้งเต้น
อ่ะอันนี้เอาไปให้วิว
เอาเบิกซองหน่อยก่อน
มันอุ้ยมันเต้นมันเต้นเอาเข้าปาก
แดก
เออ
ใส่เห็ดเป็นไฮโล
มันเต้นมึงมันเต้นเร็วว่ะอันนี้มันเต้นเท่านึง
สั้นโดนๆที่
มันจะตายบอก
เออ
เอาจะไปซันมึงซันกูย่าน
กูให้เด่นดึบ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 ในปากแท้
กูแต่งลูกกูแต่งลูกกูเขา
เจลาล่าจะคือเฮ็ดคือแท้จะเสียนเนี่ยเดี๋ยวข่อยว่า
เว้ย
เสียนไฮโลโอ้มีแข้งว่ะ
เจ้าเป็นแม่ดูมันบ่
เอาอย่างเอาอย่างตับ
ตำรวจ เฮ็ดมัน
อาลาอูนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยจาน
อะไรจ๊ะ
วายุปิดร้าน
ก็จานหอมมาใส่
ปิดร้าน
ปิดร้านดูๆนี่ไปสั่นแม่นบ่
แม่
เดี๋ยวกูถ่ายให้
ครับตอนนี้อาหารก็มาแล้ว
อุ้ยมึงมันเต้นกูเฮากลัวเฮาฟังกุ้งสุกดีกว่าบอแบบนี้
เหลือแต่สีสตวบ
เจ้าก็จะ
กิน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 
เจ็บ เจ็บมาส่งกูนะ
ว่า ก็ เอาส้มตำนี่ เราจะกินส้มตำก่อนนะทุกคน
ส้มตำ
ไม่
ส้มตำนี่คือจักบาท
ซาว
ซาวบาท
20 บาทว่าซ่านได้แบบไรได้แบบจุกๆ20 บาทก็คืออิ่มแล้ว แต่ว่าฉันเป็นคนไม่กินเผ็ดเนาะ อันนะคะ
ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ ว้า ว้า
อร่อย
ได้เอง ได้เองมันมอง
ใส่เองเลย
เออได้ รสชาตินะมันก็จะ เอาพูดถึงรสชาติ นัว ปลาแดกแซ่บ
บ่
เมียนปลาแดกร้านนี้แซ่บ อยู่ โอ้เผ็ดโอ้เผ็ด
แสบอยู่
แซ่บอยู่แปลว่าบ่แซ่บ
แล้วเป็นคนไม่กินเผ็ดไงก็เลยแบบไม่กินเผ็ด
ก็เผ็ด
เผ็ดกุ้งเต้นบ่
นี่มันหลายเลยทุกคนมึงรู้หรอ
ว้าย นี่ตัวเลยเอาหุติกรรมให้กูเด้อ
โอ้ยหามึงเอ้ย อยู่ข้างหลัง
นะครับทุกคนนี่คือกุ้งเต้น
เดี๋ยวมากูไปซื้อ เดี๋ยวเขากระโปรงกูป่ะ
อะไรกุ้งแทง
กุ้งแห้งปาก <laughs> เมื่อหันนี้
บอกว่าแทงอย่างอื่น
แน่แท่งยังล่ะ
แล้วคือของอื้อโดนไป
มันแห้งปาก
แห้งด่าโอ้แห้งปาก
โอ้ อร่อยกุ้งอร่อย
ต่อไปรีวิวปู ทอดปู
กินไปแล้ว
กินอีก
กินอีกเหรอ
เออเอานิดนึงนิดนึง
อันนี้นึง นี่กระปูทอด
ปูทอด
แต่ว่าหันกินไปแล้วเด้ตอนสื่อกินไปแล้วแต่มากินไหม
ไข่หก
อร่อยมันมากนี่กินบ่ได้กินกระปูทอดตอนแล้วอ่ะไก่
เอ็นไก่เอ็นไก่
อ่ะเอ็นไก่เอ็นไก่นะทุกคนเอ็นไก่ มีหัวหน่อย
นี่มีนี้ด้วย
เหนียวว่าหน่อย
หัวหน่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มเสิร์ฟทุกอย่าง
หัวหน่อยหัวหน่อยส่งน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มกับไก่เอ็นไก่นะครับทุกคนตอนนี้คือยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ว่าอาหารทุกอย่างกินกับข้าวแล้วมันจะพอดีนะ เป็นรายการกูหรือรายการมึง
รายการกู
สรุปเป็นรายการบักวิว
เอาก็ให้มึงรีวิวให้กูไง
อ๋อ เดี๋ยวกินแล้วนะ อร่อย
เออค่อยๆโซเด้อไม่ซื้อหรอกปากมาซะ มาซ่ามาพี่
เขาว่าให้ค่อยๆสดให้เป้าพร้อมว่าตัน
ข้าวเป้ากันนะ
โอ้
นี่
ดาลิน
เอามาคือหัวกูเล่นมุกเนี่ย
ตัดบทครับ
นี่คือไม่ต้องเอาลงเนาะคือตัดออกไปเลย
กูลง
เอาลงเบิร์ดมึงนี่ลงเบิร์ดแล้วอย่างให้รีวิวแล้วยำบ่อ่ะยำ
ยำยำ
ยำก็คือมันจะเป็นยำรวมมิตรมีกุ้ง
เอากุ้งเอากุ้งเอากุ้ง
มีกุ้งกับปลาหมึกอ่ะรีวิวกุ้งเนาะ กุ้งเต้นแล้วนี่เป็นกุ้งยำ น้ำยำ เนี่ยกินแล้วนะเอาเลยนะ จริงๆรสชาติมันไม่ได้แย่นะแต่ก็อร่อย มันโอเค อร่อย
อุ้ยวิ่งไว้สูงอุ้ยแกเอาตีนลง
ครับตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วดูสภาพ
เราต้องเหยียดคิง
ที่แรกกินกับอิงอัน เออพิงแล้วก็
ท้าวเสนอแต่ละคือท้าวเสนอ
พิงแล้วก็นอน
เออ
เบิงสาก ก็ลืมจบคลิปนะครับ <laughs> จบคลิปให้หน่อย
หม้อ
จบคลิปให้กูหน่อย
มึงคือดำมากต้องหันทางใหม่
จบคลิปกูอ่ะ
อุ้ยหัวคือฟู นะครับผมเราก็ไปกินเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่มหาลัยเมื่อกี้ลืมปิดคลิปคัตเตอร์เมา แล้วก็จะมาปิดคลิปแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมช่อง Review 42แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามช่อง Take Story ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ยังตัดคลิปอยู่ <laughs> ยังไม่เสร็จ